ก็วันนี้พามาชมอีแตนสี่ล้อครับ สีฟ้าครับผม เอาใจคนชอบสีฟ้าหน่อยครับคันนี้ สีฟ้า ล้อดำลายดุๆครับ ล้อดำตัดขาวครับ สไตล์คลาสสิกคลาสสิกครับ กระบะไม้ แหนบสองชั้นครับ แหนบสองชั้น เพลาจมครับ เพิ่งทำสีเสร็จครับ ดามเพลาครับ แหนบสองชั้นดามเพลา นี่ก็สูงสูงหน่อยนะครับ สไตล์โคราชครับ วิวสีใหม่ครับ เป็นมือสองวิวสีใหม่ สีเงาเงาครับผม จัดให้เงาเงาฉ่ำๆครับ เคลือบเงาประมาณ สามสี่ รอบครับ สามรอบกว่า สีฟ้าบานเย็นครับคันนี้ เอาเย็นเย็นตาหน่อย พร้อมเครื่องสิบเอ็ดแรงครับ คันนี้ถือว่าถูกมากเลยครับ จบไปห้าหมื่นกว่าบาทครับ จบแล้วก็ค่าจะส่งอุดรครับ จังหวัดอุดรอำเภอน้ำโสมครับ ตกไปหกสิบ หกสิบห้าครับ รวมส่งถือว่าถูกครับคันนี้ ลูกค้าเลือกรถเองครับ แล้วก็ให้ทางเราบิวสีด้วย แล้วก็ส่งให้ด้วย ก็แค่ทำสีให้ครับ แล้วก็ทำสีให้พ่นกระสีให้ แล้วก็ส่งให้ด้วย แล้วก็เออเราแถมกระจกใหม่ไปหนึ่งคู่ครับ กระจกซ้ายขวาครับ นี่มีไดชาร์จอยู่นะครับ แต่ไม่ได้ใส่สายพานต้องไปไล่เอาเองครับคันนี้ ไม่ได้ชาร์จอยู่ ก็ลาเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยว แต่ส่วนคันนี้ติดมัดจำไปแล้วนะครับ ลูกค้าสุรินทร์ครับ ลูกค้าจังหวัดสุรินทร์ได้มามัดจำไปแล้ว ท่านใดที่ไม่ทันก็เดี๋ยวว่ากันใหม่ครับ เป็นกระบะเปิดข้างสามทิศครับคันนี้ เป็นเหล็กใหม่ทั้งคันนะคันนี้ มาดูเครื่องกันหน่อย เอ่อ เครื่องเป็น เครื่อง แอล สองร้อย นะครับ ซี ดี ห้าหก เครื่องไซโคน เครื่อง C ไซโคนครับ สไตล์เตี้ยครับสำหรับใครที่ชอบสไตล์เตี้ย แต่คันนั้นจะเป็นสไตล์สูงครับ สูงสูงเลย